อีกที คงต้องมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักเรื่องนั้นในกับใจฉันไว้ ตรงนี้คงไม่ตายหากวันนี้ได้รักเติมอีกที เริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักเรื่องนั้นในกับใจ ฉันไว้ ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย
ค่ะก็ ฟังเพลงมาชุดใหญ่ๆนะคะ ประมาณเกือบชั่วโมงได้ค่ะ ตอนนี้ หมดกุ้งไปคนละกี่ตัวแล้วคะ <laughs> บางคนก็บอก5ตัวบางคน10ตัวนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มบริการตลอด 3 ชั่วโมงนี้สามารถที่จะเติมได้นะคะ อีกไม่นานหรือว่าอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยก็จะสังเกตเห็นหลายๆท่านบอกอาจจะเดินเซเซหน่อย ไม่ได้เมาเพราะว่าเรือมันอาจจะโคลง เรืออาจจะโคลงเคลงนะคะ ดื่มได้เต็มที่ค่ะสนุกสนาน เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะตามสเต็ปขึ้นเรื่อยๆเมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีนะคะ ท่านแจงสุดฤทัยเลิศเกษมท่านก็บอกว่าอยากจะให้พวกเราค่ะมาแจมกับนักร้อง แต่ว่า เท่าที่ดิฉันได้มาคุยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่า วันนี้เนี่ยไม่มีคาราโอเกะแต่ก็สามารถที่จะมาร้องได้นะคะ ท่านอธิบดีบอกว่าใครมีความสามารถ ซึ่งดิฉันก็มองเห็นหลายๆท่านแหละนะคะพี่อีทพรพิทักษ์นี่ก็ท่านมากับวงประมาณนี้ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้เรียนเชิญค่ะ หัวเรือใหญ่นะคะ ผู้นำของเรา นั่นก็คือท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ท่านสุดฤทัยเลิศเกษมณ คืนนี้ณเวลานี้ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ส่วนพรุ่งนี้มะรืนจะเป็นอีกบรรยากาศอย่างไร ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ณ เวทีนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เรียนเชิญท่านมา มอบนโยบาย แต่ว่ามาเรียนเชิญท่านมาพูดคุยทักทายปราศัย แต่ท่านสามารถที่จะพูดคุยกับพวกเรานะคะ แล้วก็พี่น้องผู้เกษียณได้ทุกเรื่องค่ะ ในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ท่านสุดฤทัยเลิศเกษมค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เนี่ยวันนี้อยู่เนี่ย
โดนพูดไปนะ
ขึ้นสะพานกรุงเทพเก่ามาก็เลี้ยวขวาวันนี้
จะได้